Why are they so determined to die?
โอ้ย ไม่ขาย
เฮ้ย เออวายสัสฉลาด
ไม่ขาย
เคโอมึงขายมึงขายซื้อมึงขายแล้วเก็บแฟนทอมกูก็ได้นะ
Gun here. Gun here.
โอ้กันนี่อ่ะ กัน
Gun here.
อ้าวสุดท้ายมึง
Gun here. Gun here.
ไอ้สุดท้ายมึงก็ขายไว้นอกแล้วซื้อ
มันมันเปิดมันเสียงไหมน่ะ
ซื้อแอร์เลส
มาวางมันแทบ คลิปคลิปคลิปเราคลิปเรา
Reloading. Enemy spotted A.
คลิปเราเราคลิปเราแหลกสลายไปแล้ววาง
ไอ้พันไอ้พันเมื่อกี้เราวันแท็บ
อีกอีกทีอีกทีอีกที
ไอ้พันไอ้พันไอ้พันเมื่อกี้เราวันแท็
ตาย
บ
In attacker spawn.
ใช่เหรอเก่งเกินคนเนี้ย
เออ ในในคลิปน่ะ
Reloading.
เอ้ยเรายิงตัวตัว
Spotted A.
เอาเลยบอกน้ำไม่วันแถบเลย อ่ะ
Spike down A.
ไม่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 ไหวไม่ไหวไม่ไหวเดี๋ยวตาย เลือดเราไม่เต็ม
Portal closed.
เดี๋ยววันแถบเอง โอ้ยยิงตัวอีกแล้ว ฆ่ามันด้วย
Deploying drone.
One enemy remaining.
สวย
Three.
เฮ้ยคลิปนายเลยมันได้คลิปนายเลย
ใช่ในคลิปเราแล้วเนี่ย
เนี่ยคลิปคลิปถ้านายฆ่าคนหนึ่งนายได้คลิปเลย
คลิปเราแล้วคลิปเราแล้ว
ถ้านายฆ่าคน ว่าโอ้ไม่ทันแล้วไม่เป็นไรนายนายได้คลิปอยู่ดี ได้คลิปเลยนะ วามภูมิใจไหม
Match point.
เฮ้ยภูมิใจมากว่าเราได้คลิปแล้วคลิปแรกของเรา
Let's clean up. Done.
ดีใจด้วยดีใจด้วย ความรู้วิธีฟลิกนะ
โอเคฟลิก มาพันนะเดี๋ยวเราจะตามหาศัตรูแบบ duelist ให้
อาจารย์ตินะ หวังว่ามันจะไม่ปามีมาใส่เรา
แล้วก็ เราก็จะอติเหมือนกันมัน
นะกดก่อนอ่ะแล้วกดก่อนแล้วกัน
Back.
ถอยวางถอยมาถอยมาถอยถอยมาเดี๋ยวมันตาม
I'll handle this.
เอ้ากดเลยเหรอ ว่านั้นไม่เห็นมันหนอมันน่าจะผ่านไปเลยอ่ะ
เราไม่เห็นเรา
คลิปเราหายเลยคลิปเราไม่มีแล้วคลิปเราหาย ใคร
ใครอ่ะ
ใคร
<laughs>
Spike planted.
อะไรเกิดอะไรขึ้น นายแฟดเพื่อน
เมื่อกี้เราตั้งใจเลย
Shot down.
ไม่ตั้งใจหรอกจริง
นายคลิปนายคลิปนาย คลิปนาย คลิปนายคลิปนายมันคลิปนาย
One enemy remaining.
คลิปนายมันคลิปนาย เออ
Back.
โยรุโล Defuse เลย defuse จุ่มจุ่มจุ่ม defuse นัดเดียวเลยวะเนี่ย ขาหักไปดิ
เกดิ่ง
ปั๊มเนี่ยคลิปนายเลย
เอาคลิปเราแล้วแหละ
คลิปนายคลิปนายคลิปนาย คลิปนายเลยคลิปนายเลยเนี่ย
Defenders win.
วู้
Where the hell did you go?